สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะคะ วันนี้นะคะวัน ที่ 14 นะคะ มิถุนายนนะคะ ก็เป็น ยามเช้านะคะ วันนี้ก็จะพามาชมนะคะ ความเป็นอยู่ของเด็กๆนะคะ สมาชิกของเราในครอบครัวของเรานะคะจำนวนทั้งหมด 4 เชือกนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูน้องชมพู่อาบน้ำยามเช้านะคะ มาดูช่วงเช้าๆนะคะ น้องๆทำอะไรบ้าง นะพา มาเจอนะคะ น้องชมพู่อาบน้ำ <laughs> ผู้บอกว่าขออนุญาตอาบน้ำก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็ช่วงเช้าพ่อควานก็จะพามาอยู่บริเวณเดิมนะคะ อาบน้ำนะคะ ก็อาบน้ำให้น้องๆขัดเนื้อขัดตัวนะคะ ในช่วงเช้า <laughs> ผู้บอกว่าอาบน้ำอีกแล้ว ขัดอีกแล้ว นะคะ อันนี้มีแชมพูอย่างหอมเลย แชมพูเด็กนะคะ ก็ขัดเนื้อขัดตัวให้น้องนะคะ ข้อดีในการอาบน้ำทุกๆวันนะคะ ก็จะทำให้น้องนะคะ เหมือนสะอาดสะอ้าน แล้วก็ การแบบ เจริญเติบโตของร่างกายเขาก็จะดีด้วยนะคะ <laughs> นอนดูหน้าอะไรเนาะแสบตาไม่แสบนะคะ ไม่โดนหน้าไม่โดนตา เขาจะมีกลิ่นนะคะ กลิ่นชมพูก็เลยอาจจะ ผิดกลิ่นไปหน่อย <laughs> กลิ่นหอมนะชมพู่เนาะ พอกตัวก่อน พอกตัวก่อน นี่นะคะ ขนาดอยู่ไกลยังได้กลิ่นแชมพูเลยนะคะ แชมพูเด็ก <laughs> วันก็จะขัดให้แบบนี้นะคะ ทุกวัน จะเปลืองหน่อยนะคะ โดยเฉพาะแชมพูจะเปลืองหน่อย จะเปลืองหน่อยเพราะว่ามีลูกสาวตัวใหญ่นะ <laughs> ก็ ขัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหลังขัดเสร็จนะคะ ผิวเขาจะประมาณไหนนะคะ ก็จะผิวพรรณสวยสีดำนะคะ ไม่มีกลิ่นตัวด้วยนะคะ ช้าง ถ้าอาบน้ำให้เขาทุกๆวันก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นแบบกลิ่นในความเป็นช้างอยู่ <laughs>
เล็บด้วยนะ
ขัดเล็บนะคะ ควานก็จะขัดให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มาดูฝ่าเท้าของน้องเป็นยังไง นี่นะคะ ฝ่าเท้าน้องบางคนบอกว่า เอ๊ะ เวลาน้องเหยียบนงเหยียบหนามนะคะ ก็จะบาดไหมพ่อควาน ไม่บาด
ไม่บาด
อาจจะไม่ลึกนะคะ เพราะว่ามันมีความหนา
จะมีหินสอดด้วย
จะมี
ก้อนหินเล็กๆ
หินเล็กๆสอดเป็นเหมือนอะไร <laughs> อะไรเท้านะคะ ความหนาของเท้าก็จะประมาณ10นะคะ10เอ๊ะเห็นคุณหมอว่าประมาณไหนเราจำไม่ได้ แต่ว่าหนามากนะคะ หนาจริงๆนะคะ ไม่อะไรมากนะคะ ไม่ทำให้เกิดอันตรายได้มาก ถ้าสมมติว่าเป็นพวกหนามเล็กๆนะคะ นี่ระวังอย่างเดียวนะคะ เวลาเดินระวังหนึ่งเหล็กนะคะ เศษเหล็กเศษตะปูเศษ เหล็กเล็กๆน้อยๆนะคะทิ่มแค่นั้นนะคะ เพราะว่าเหล็กนี้ก็ บางทีถ้าสมมติว่าเขาเหยียบไปเขาก็จะไม่งอ <laughs> เหล็กหนาๆอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ โอ้ ทำไมท้องเธอใหญ่จังเลย <laughs> ขัดนะคะ นี่นะคะ ตัวอะไรนี่นอนขึ้นอืดอยู่เนี่ย ชมพู่ <laughs> เออดูชมพู่บอกว่าหนูไม่ค่อยอยากจะนอนนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ควานชอบ ขัดใส่แชมพูให้นะคะ แชมพูก็จะมีกลิ่นที่ชมพู่แบบว่าเอ๊ะกลิ่นอะไรเนาะ <laughs> นะสวยๆนะคะ ผิวหนูจะได้สวยงามนะคะ ผมจะได้ยาวนะคะขนตาจะได้งอน <laughs> นะคะ อึ๊บอึ๊บหนึ่งสองฟุบนี่นะคะ นี่โอ้อาสระผมหน่อยชมพู่สระผมหน่อยค่ะ ได้ไปแล้วครึ่งตัวอีกครึ่งตัวล่ะชมพู่ โอเคอีกครึ่งตัว <laughs> อีกครึ่งตัวเดี๋ยวมาฝั่งนี้นะคะนี่ นะก็จะขัดไปเรื่อยๆนะคะ ทุกๆเช้าควานก็จะขัดให้ทุกๆวันนะคะ ในรอบเช้านะคะ ส่วนรอบเย็นก็จะอาบเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่ขัดนะคะ ไม่ได้ขัด ก็จะถูแค่แปรงนะคะ ถูให้เขาแบบดินออกให้หมดนะคะ ไม่อยากให้ตัวเขาเป็น คราบดินคราบขี้ไคลนะคะ
มาผมดู
นี่ โอ้ เห็นลูกกระตา <laughs> ดูลูกกระตา ช้างเผือกอู้เห็นช้างเผือก เรามาเจอช้างเผือกหนึ่งเชือกนะคะ ช้างขาว <laughs> นี่ ควานไม่ว่าจะเป็นงวงก็ขัดให้หมดค่ะ หูนะคะ ใบหูก็จะขัดให้ ตรงแก้มนี่ต้องขัดตรงคอนะคะ <laughs> จักกะจี้นะคะ ที่เขาแบบนี้เพราะว่าเขาจักกะจี้นะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ ไม่ใช่ว่าน้องเจ็บนะคะ น้องจักกะจี้ โอ้ หนู มีงาน้อยนะ หนูมาดูลูกกระตานะคะ เยอะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องชมพู่นะคะ วันนี้หนูจะอาบน้ำนะคะ อาบน้ำแต่งตัวหอมๆนะคะ อึ๊บ นี่สระผมหน่อยชมพู่สระผมหน่อย ผมหน่อยอึ๊บ สระผมเร็วอยากกินกล้วยไหมสระผมให้แม่แม่ดูก่อนเร็ว โอ้ดูหน้า
บนสูง action หน่อยสูงบน
แอคชั่นหน่อย นี
ปากยิ้มด้วยยิ้มด้วยเลย
่ยิ้ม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  capture แม่
ไหนยืดูลิ้นก่อน
ดูลิ้นก่อนโอ้โหนะคะ
สวยไหม บนสูง
นี่ สวยงาม <laughs> ลูกสาวใครเนาะชมพู่
เอาเดี๋ยว
นี่นะคะ
เล็บทางนี้ยังไม่สวยเลย
แล้วก็ อย่าลืมหางนะครับพ่อควานหาง <laughs> พ่อควานก็จะขัดหางให้ตลอด ข้อดีในการขัดให้เขานะคะก็คือว่า
ลุกขึ้น
ขัดแล้วก็จะสะอาดด้วยแล้วก็ไม่เหมือนให้ปล่อยให้เขาไปถูต้นไม้นะคะถ้าไปถูต้นไม้ก็ตามอำเภอใจเขาก็จะถูแรงแล้วก็ทำให้เกิดถลอก ไปหน่อยนะคะก็เลย ให้ถูเป็นบางรอบดีกว่านะคะ ดูหาง ชมพู่ก็อายุย่าง20 ปีแล้วนะคะแต่สัดส่วนของเขาก็เหมือนช้างตัวเด็กนะคะช้างเล็กนะคะ แต่ ปีนี้รู้สึกว่าจะตัวหนาขึ้นนะคะมีน้ำมีนวลขึ้น <laughs> ดูพ่อควานนะคะ ดู ช้างตัวอ้วนพ่อควานตัวจอยลง <laughs> นี่ ขัดนะคะขัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ช้างที่อุดมสมบูรณ์นะคะสังเกตได้ง่ายๆนะคะหนึ่งก็คือว่า
ยกขาหลัง ยกขา
หางเขาจะยาวเร็วนะคะแล้วก็เล็บจะขาว
เดินด้วย เดินยกขาด้วย
ยกขาดู
ยกขาหลัง
ไหนอึบอึบนี่
ยกสูง
จักกะจี้จักกะจี้นะคะ
ที่ยังขัดไม่ถนัดนะครับ
เขาจักกะจี้เชือกนี้นะคะชอบจักกะจี้ง่าย
ยกอีกขาหนึ่ง ยกขาหลังลูก
ยกขาหลังก่อน
เก่งมาก
เหมือนเด็กเลยนะคะขัดขี้ไคลก่อนเด้อ <laughs> นี่ หางอย่าตีตีเพอหางจะสะบัด เด้อหัวควานเด้อชมพู่ ดูตูดดู ใส่กางเกงไซส์อะไรนี่ XL หรือเปล่าเนาะ นะคะก็ ในช่วงเช้าจะพาน้องๆมาอาบแบบนี้นะคะแล้วก็ส่วนสองเชือกนู้นนะคะพี่นู้นอยู่ฝั่งนู้นนะคะน้องนพคุณอาบแล้วจนตอนเช้านะคะมาไม่ทันพ่อใหญ่ก็อาบแล้วนะคะควานพามาอาบตอนเช้านะคะก็แต่ละเชือกจะอาบพร้อมกันไม่ค่อยอาบพร้อมกันนะคะ ก็จะมีบางครั้งที่ปล่อยให้เขาอาบพร้อมกัน นะคะเป็นบางช่วงแล้วก็ ส่วนมากนะคะช้างตัวผู้ก็จะอาบหลังให้น้องๆช้างตัวเมียอาบก่อนนะคะ พื้นที่เล็กน้อยด้วยนะคะสระน้อยแต่ละเชือกก็ตัวใหญ่นะคะ พอแล้วไม่ต้องขัดเยอะ ไม่ต้องขัดเยอะลูกพอแล้ว โอ้ยนี่นะคะชอบเลยอึ๊บอึ๊บนี่นะคะก็เวลาน้องขัดเขาก็จะขัดแรงนะคะถ้าเป็นต้นไม้ที่ไม่เคยขัดมันก็จะมีเปลือกไม้ที่ประมาณว่า แหลมๆหน่อยนะคะก็อาจจะทำให้น้องช้างมีแผลถลอกได้นะคะ ถ้าเป็นพ่อใหญ่นี้อาจจะมีแผลเพราะว่าพ่อใหญ่ออมทรัพย์นี้ผิวบางนะคะผิวบางดูดาก เอ๊ะ เอาดากไม่ถูต้นไม้ ดูนะคะนี่
อย่าไปจับทะเบียนรถลูกแมว
อย่าจะไปจับทะเบียนรถสตาร์ทไม่ติด
มาละมา
<laughs> อย่าเอาลูก <laughs> ใกล้วันแล้วด้วยนี่ นะคะ ดูเด้อแม่ๆนะคะความน่ารักของน้อง <laughs> ช้างหน้าเด็กนะคะช้างหน้าเด็ก <laughs> ดูปึ๊บนี่ แม่ๆเห็นตัวไหนกันเนาะ <laughs> ถูต้นไม้แล้วเด้อ <laughs> มาชมพู่มา
มาพอแล้วลูกมา
มาทางนี้พอแล้วไม่ต้องขัดเยอะเดี๋ยวมัน
มาเร็วคนเก่งเร็ว
ผิวจะถลอกเด้อ
ดู มาแล้วมา
ไป ได้เวลาไปชำระร่างกาย
เร็ว ตักเลยตักเองเลยลูกตักบน
ตักเลยตักเลยค่ะตักเลย
ตักบนสูง
อ้าวนะคะ
บนสูงบน
ไหนมีสายบัว
ตักเลย
มีสายบัวประจำตัวแบบไหนไหนโชว์ให้แม่ๆหน่อยเร็ว
ตักบนสูง
มี
สูงบน
อาบน้ำฝักบัวนะคะอึ๊บ
สูง
นี่ ฝักบัวประจำตัว
สูง
<laughs> นี่นะคะ นี่ ตรงไหนยังไม่เกลี้ยง ออกให้หมดนี่ นี่ความสุขของเด็กเด็กๆนะคะก็จะอาบน้ำ <laughs> ชอบในการเล่นน้ำ
ตักบนตัก สูงบน
วันนี้นะคะก็พามาดูนะคะช่วงเช้าๆนะคะกิจกรรมประจำกิจวัตรประจำวันของเด็กๆดูเล่นดูเล่น โอ้นี่นะคะ เหมือนมันเขี้ยวนะคะเหมือนมันเขี้ยวอึ๊บนี่อึ๊บเบาลูกเบาได้เบา โอ้
อินอะไรขนาดนั้น
<laughs> นะคะ เนี่ยเขาก็จะประมาณนี้นะคะเล่นน้ำพอให้เล่นน้ำเต็งถังปึ๊กนี่
เล่นมวย
ตบน้ำเลย <laughs> อ่ะหมุนหมุนหมุนหันตูดมาให้พ่อควาน
โหนเลยลูก เอา
ถาดน้ำก่อนนี่โอ้ทำไมโคนหางใหญ่ใหญ่ชมพูอ้วนนะคะ
เอาหนึ่งเอา ไอ้มันเนี่ยแปะ
นี่นะคะ
อ๋อ
สำหรับวันนี้นะคะก็เสร็จภารกิจในยามเช้าแล้วนะคะก็เดี๋ยวช่วงหน้านะคะจะพาน้องๆไปทำอะไรฝากแม่ๆ กดติดตามนะคะให้กำลังใจช่องของเรานะคะพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะคะ
ไหนหนู
ก็สมาชิกยังเหลือ4เชือกนะคะ
เอา
ทั้งหมดเลยน้องก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะยังรอ
ร้อยเป็น
ความหวังอยู่นะคะว่าเราจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนาะนะคะชมพู่ยังไงก็ฝากคุณแม่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์
คุณค่ากันลูก ขอบคุณค่าย่อขาก่อนสวยๆย่อสวยๆย่อลึก
กดติดตามคอมเมนต์นะคะให้กำลังใจน้องๆด้วยนะคะ
เสียงดังๆลูก
สำหรับวันนี้นะคะแม่ควานก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
เสียงดังลูกเสียงดัง เอาใหม่เอาเสียงดังลูกสวยๆ เออ บ๊ายบายสูงบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายแม่ๆหน่อยลูกบ๊ายบา ย นะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีจ้า